ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อเบนนะคะ เบญจวรรณพันธลักษณ์นะคะ จากบริษัท Rocket Digital ค่ะ ก็ตำแหน่งเป็น Head of Sales Operation นะคะ วันนี้มาเรียนคอร์สของอาจารย์โทนี่นะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับการเซลล์นะคะ ก็มีความประทับใจตรงที่ว่าได้เห็นมุมมองของของภาพเซลล์ในบางมุมที่ที่ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นนะคะ แล้วมันสามารถนำในมุมนั้นเนี่ยไปต่อยอดไปคุยกับน้องๆ หรือในการบริหารจัดการทีม หรือว่าบางครั้งที่น้องเจอปัญหาแบบนี้มา มันจะต้องแก้ไขยังไง หรือว่าเราจะต้องรับมือกับลูกค้าแบบนี้ยังไงนะคะ จุดที่ประทับใจที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว storytelling นะคะ เพราะว่าจริงๆเป็นจุดที่เบนค่อนข้างสนใจอยู่แล้ว เพราะเบนรู้สึกว่า มันเป็นใจความสำคัญของเซลล์อยู่เหมือนกันเรื่องนี้ เพราะเราจะเล่าให้ลูกค้ารู้เรื่องและเข้าใจในตัว product เราได้เนี่ย เราต้องเล่าเป็นภาพให้เขาเห็น เพราะเขาเห็นภาพในหัว เขาก็จะรู้ว่าเราต้องการสื่อสารอะไร ที่เหลือมันก็จะเป็นมุมเซลล์แล้วว่าเราจะปิด close ของดีลนั้นได้ยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยทำให้น้องๆในทีมเนี่ยเห็นภาพแล้วก็เข้าใจวิธีการเล่าของตัว storytelling มากขึ้น น้องก็จะนึกออกว่าถ้าเราเจอกับลูกค้า แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาจะต้องมีภาพในหัวในการเล่าแบบไหนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พีคนะคะ อาริยาเมืองงามนะคะ ปัจจุบันเป็น Senior Business Development Associate นะคะ จากบริษัท Rocket Digital นะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่าความประทับใจนะคะที่มีโอกาสได้เรียนกับทางอาจารย์โทนี่นะคะ ก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยพีค พีคเป็นสาย service มาก่อนนะคะ หลังจากที่เรียนกับทางอาจารย์เนี่ยพีคอยากได้อยากจะได้เทคนิคในการบุกลูกค้านะคะ วันนี้เราก็ได้ในในเรื่องของเทคนิคในการบุกลูกค้ามากขึ้นนะคะ รวมไปถึงโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาพีคขายงานเวลา present จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ present ยาวมากนะคะ ปิดไม่ลง วันนี้เนี่ยก็ได้เทคนิคในเรื่องของการ present ในเรื่องของ storytelling ตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างรู้สึกสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ
ครับผมนะครับทันธนชาพฤกธนาดุลนะครับอ่า Business Development Manager นะครับของบริษัท Rocket Digital นะครับผมก็วันนี้ได้มาเรียนคอร์สของอาจารย์โทนี่นะครับสิ่งนี้ประทับใจในวันนี้นะครับก็เรื่องของแนวทางนะครับการวางตัวหรือว่าในส่วนของอาขั้นตอนการทำงานนะครับระหว่างตั้งแต่เริ่มจากการที่เราเนี่ยได้ call กับลูกค้านะครับจนถึงที่เรามีการปฏิสัมพันธ์กับทางลูกค้านะครับจนถึงการปิดการขายนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้ที่อีกมิติหนึ่งจากที่เรามีประสบการณ์มานะครับก็ตรงนี้สามารถไปพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ต่อยอดทางธุรกิจให้กับทางองค์กรได้และก็สามารถจะสอนน้องๆนะครับในทีมงานที่ ทำงานที่ Rocket ได้เช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ